ประเภทชิงชนะเลิศ เหรียญทองนะครับลูน่ามี1อุตรดิตถ์ลูน่ามี2จังหวัดตากลูน่ามี3ลำปางและลูน่ามี4เป็นของจังหวัดน่านตอนนี้นั้นเก็ตกีอัตไอสูสีกันขึ้นมาแล้วว่าจะได้ตอนนี้นะลูน่ามี1อุตรดิตถ์ลูน่ามี2จังหวัดตากลูน่ามี3ลำปางและลูน่ามี4ตอนนี้ตีคู่กันออกมาเป็นคู่เป็นคู่มีอาวุธอยู่2คู่สี่ลำมากันขึ้นมาบีกันขึ้นมาว่าจะได้ระวังอุตรดิตถ์ตากลำปางนะตอนนี้ไผ่จะเข้าไปได้ไผ่จะได้เหรียญทองไผ่จะได้เป็นตัวแทนไผ่จะได้เป็นตัวแทนในภาค
การ คอยช่วงกัน
5นี่ใครจะอัดขึ้นมาได้แต่อัดขึ้นมาได้แต่รู้สึกว่าลองน้ำลูที่4 จังหวัดน่านลูที่4 จังหวัดกับลูที่3ยังอัดที่ถูสีกันขึ้นมาอยู่ว่าจะได้ลูที่2ลูที่2จะทดถอยแล้วลูที่1ยังจะแซงขึ้นมาอยู่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยลู1ลู3และลู4ตอนนี้ไอ้ว่าสูสีดูดีกันขึ้นมาขนาดนักพ่อแม่พี่น้อง
น้ำคอยแน่นกันคอย ตรงได้นะครับ
สูสีกันขึ้นมานะครับสูสีขึ้นมาระหว่างอุตรดิตถ์ตากลำปางน่านนะครับว่ายัง
อัดขึ้นมา
ยังคอยแน่นกัน
ไงครับร่องน้ำที่3กับร่องน้ำที่
จำเลยเว้ย
4 ร่องน้ำที่1นะครับตอนนี้คู่กี้สูสีกันออกมาจังหวัดตากตามไม่ทันนี่ครับจังหวัดตากกดเต็มที่บี้กันขึ้นมาเอาให้ทันครับเอาให้ทันจังหวัดอุตรดิตถ์ลำปางน่านว่ายังไงครับตอนนี้แย่งกันระหว่างน่านกับลำปางนะครับสูสีกันเป็นอย่างมากครับตอนนี้ว่ายังไงครับว่ายังไงน่านกับลำปางน่านกับลำปางกดกันขึ้นมาบี้กันขึ้นมาขยี้กันขึ้นมาเอายังไงครับตอนนี้น่านกับลำปางน่านกับลำปางลูกน้ำที่3กับลูกน้ำที่4ว่ายังไงครับน่านลำปางน่านลำปางว่ายังไงไอ้หนุ่มหน้ามงคลเมืองน่านกับไอ้หนุ่มหน้ามงคลลำปางว่ายังไงกดกันขึ้นมาคู่ที่กันขึ้นมาลูกที่ขึ้นมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครครับอุตรดิตถ์ก็ตามขึ้นมาลูกน้ำที่1ก็ตามขึ้นมาลูกน้ำที่1ตามขึ้นมาจังหวัดตากว่ายังไงครับ
ไอ้ฟอร์ดก็โยกอยู่แหละคอยน่ะเข้าไปแล้ว คอยแน่นรวย คอยโต้คอยขี้ยางคอยเยอะ ปิดแหละโอ้ยปิดไฟยังวะ ฮะ กระดิด กระดิดปิดไวก็ เดี๋ยวป้ามคอยน่ะ ไปดิ
แล้วว่ายังไงว่ายังไงลองน้ำที่3รู้สึกว่าจะนำขึ้นมาแล้วนะครับว่าจะได้ลองน้ำที่3 ลำปาง้
โอ ยฟอร์ดเพิ่งมาเร่ง
ลำปางนำมาแล้ว สี่ลูกที่4อัดแทบแต่อัดแทบแต่อย่าไปครับว่าจะได้ว่าจะได้ลองน้ำที่3ลูกที่3ลำปางนำมาแล้วนำมาแล้วจะได้ทองเหรียญทองเหรียญทองเหรียญทองอยู่ไกลๆแล้วเอาใจช่วยเร็วๆเอาใจช่วยเร็วๆนั่นนั่น
มาได้ มันเพิ่งมาเร่งนี่มันจริงมันต้องเร่งตอนที่วิ่ง
เอาเลยลาได้ลาได้ลำปางอุตรดิตถ์
ตัวนั้นแล้ว มันว่าคันเร่ง
ลำปางอุตรดิตถ์ลำปางอุตรดิตถ์ ตากว่าไงตาก
นั่นมันปิดจ้าไปเนาะ
โอ้โหครับมัน